โอเคเรามาครับรถเร็วเลยที่หนึ่งศูนย์เก้าสถานีกลางที่อาวัดบดีเชียงใหม่ครับ วันนี้นายเราจากพี่ครับ สี่ห้าหนึ่งสี่ครับอ่า ขบวนสองหกหนึ่งจอดสถานีโอ้งง บ้างอ่าเปล่าครับอ่าเป็นรถสายใต้ครับอ่ารถ รถธรรมดาสองหกหนึ่งครับอ่าเป็นเป็นรถขบวนสายใต้วันนี้สินค้าแปลกๆครับอ่าพ่วงตู้สินค้า สี่ตู้ อีบสสหนึ่งสองศูนย์สามไปไว้ที่ อุตรดิตถ์ครับอ่า สลับหนึ่งศูนย์เก้าออกบางนาไปได้ปราดีตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพลวิรามหนองต้มพิสัยสุพรรณมราหสักตอนอุตรดิตถ์ เด่นชัยแม่ปิ่นแม่แม่ปิ่นแม่มารองลำปางคุณตันนครไปรังสิตใหม่ครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับมาจะนั่งขบวนนี้นะครับมาแต่ ผมก็ไม่ได้ขึ้นที่บางมูลนากนะขึ้นที่พิษณุโลกครับมา
ผู้โดยสารที่สถานีบางมูลนากที่สถานีบางมูลนาก ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบางมูลนากก็ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย กลับรถอีกการเรื่องนี้ใช้หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเรื่องขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
นี่ครับตู้นี้ครับบสส
ผู้โดยสารที่จะลงจากที่ว่าแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
หนึ่งสองศูนย์สามจะไปที่อุตรดิตถ์ครับ มีสินค้า ลงเยอะนะครับอ่าในจอดนาน สลับหนึ่งศูนย์เก้าบางนาไปแล้วบาดีจะผ่านที่พิจิตร บางทุ่มเป็น เป็นเป็นอะไรวะเป็นเป็นสถานีต่อไปครับอ่า น่าจะของน่าจะสินค้าโรงเรียนไม่หมดครับมา โอ้โพสหนึ่งคันด้วยครับอ่าโพสหนึ่งคัน
ขบวนรถเร็วขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
อืมโอเคนอนรอครับมา
เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
อืมนอนรอครับหนึ่งถึงเก้า โอเคไปนะโอเคพ่วงยาวนะครับสิบเอ็ดคันครับอ่า